เขาเมาลงเมื่อเนี่ยบอกยืม ทำไก่ก็ลูกเด้อผู้ใดมาหาพ่อร่มใจเย็นได้ลูก ผู้ใดฝ่าวกับเมื่อก่อนไปจังกัน ผู้จานผู้ใดฝ่าวน้ำไผ่ยืม
ครับปู่
เดี๋ยวเจอเนาะ
ครับ
ลูกขอร่วมบุญกับองค์ปู่ตาคือบักเอ๋พบกับอีนางปัทมาวาไรตี้อ่างให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้มือสุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาบอกอีนางปัทมาด้วยว่าออกกันคนละ90เด้อคือบักเอ๋เด้อ
ครับ ครับปู่
บอกเขาน้ำเลยก็เอาเจ้าของ
ของลูกจ้าปู่
ครับ
พ่อ ลูกไม่เอาแต่เจ้าของเรามือแต่เขานั่นแหละเอาของลูก ออกตัวกลับมาเยี่ยมเนาะ
ครับปู่
อันนี้นั่งน้อยขอไข่คุ้มข้างบุญพ่อให้ลูกออกด้วย90ไม่ได้ให้บักจ้อยออก
ค่ะ
ให้บักจ้อยเด้อ
จ้าปู่
แถวของเงาก็บอกชื่อจ้อย เอาอย่างนี้ชื่อจ้อยจะออกกองยาวใช่ไหม
ค่ะ
มันมานั่งน้ำบ่
มาจ้าปู่
มันคือกาใช้ชุดเหลี่ยมบ่ จักว่าค่ะ จอยจอยมันคือจอยคือ ใช่คือเหลี่ยมเขาว่ามึงหอมเชื่อว่าอยากจอยว่าใช่ แล้วบ่ได้กินข้าวคือพอแล้วคือแห้งเชื่อว่าค่ะ อยากบ่อือรู้เรื่อง
ครับปู่
เอา ให้อื้อนั่งหนักหน่อยมือโขกมือยามือโขกมือหมันได้น้ำหมกจอยน่ะ จอยจอยออกจอยอื้อนั่งหนักหน่อยเก้าคลิปไปเด้อเอาได้รู้เหรอเนาะ เจ้าของบ่ได้
หมดแล้วเจ้าค่ะปู่
<coughs> โอ้ย แหกข้อเหมือนหรือยัง มาทางนี้เหมือนไป
เบิดแล้วครับปู่
เบิดแล้วครับ
เหมือนเราบอกว่า
ครับผม
เหมือนอือน่ะ
ครับ
เหมือนคือได้ใส่เราบอก เหมือนอือบ่เลย
ยังบ่เบิดดอกปู่อ่ะ
เออ ยังนะของยิ้มครับ
บ่บ่อือเก้าคลิปกูเลยเก้าคลิปกูเลย
สาธุครับ
เอาปู่ยังยิ้มปู่ครับว่าปู่
ครับทางนี้ครับของยิ้มครับ
ว้านั่น นั่นบ่ยืม เหมือนแล้วมันบ่ยืมมัน
ครับปู่
ยืมขอกราบข้าราชการอือพอปรึกษารายการจะพอเอาเขินเก้าคลิปเลยยืมนะ
สาธุสาธุปู่
ก็ยืมกล่าวมาเนาะยืม
ครับ
เก้าคลิปมายืม
ครับปู่
ให้ต่อทึ่งต่อห้อนเด้อ
ครับ
ถ้าเหมือนจะยืมก็ได้ไปแก่เขาเหมือนจะเงินหมู่ว่าง
<laughs> ครับปู่
ไปหายืมเงินคนมายืมคนชาย บ่ยืมผู้อื่นดอกพ่อยืมพี่น้องคาราวะว่ากันโอ้
ครับ
ยืม
ครับ
บ่มือหางเครื่องไก่บ่ถูเนาะมึงว่า
<chuckles>
บ่มือยืม
คนมันหลายครับปู่บ่กล้าไปมั่วเพิ่น
โอ้จะไปหาหมอหรือเขาตื่นหรือ
ครับ
ยืมเห็นบอกมันเก่งดูข้างหน้าหัน ทำไมยืมไปด้วยไก่เกิดมันปาดปากยืมได้มันลม
<laughs>
ปู
พัดตึงแห้ง
ครับปู่
ยืมแล้วไปไกลหรืออันตรายหรือ
ปูบักลมพัดตึงตึงเลย
ครับ
มันตึงแห้งทำไมยืมไปลูกไก่โอ้ยเกือบยืมฟาดเลยยืมเกือบฟาดยืมเลยเมื่อวานเพราะว่ายืมเนี่ยเขามายืมอันตรายยืม
<chuckles> ครับปู่ <chuckles> ครับ <chuckles>
วันไงกูเขายืมเนาะ
ครับ
อู้อากาศดีมาก ปูจากกระรอทุกหันละ
ครับปู่ <chuckles>
โอ้ยหกอีกแล้วยืม
โอ้อีกแล้วติปู่
กึ่งกับว่าเหมือน
<laughs>
บอกยืมเก้าคลิปยังไงมันคือหกบาท
ครับปู่ <laughs> ครับ
เปียกเหมือนกันยืม ปากเจือยเป็นยังไงยืมเมื่อคนปากเจือยอะไรมาเอามาเช็ดปากขึ้น
ครับ ครับปู่
ดูว่าพูดอย่างถึงมาก
<laughs>
พ่อไม่ได้ตั้งใจไม่ไงเออ
สุดใหม่เลยเปื้อนซ้ำปู่
เอาอีกแล้วว่าจะหดจะขากว่าจะเมื่อคู่ว่า
ไม่เตือนอีกแล้วปู่บัดนี้
งานไหนมึงจะขาบบอกข้าวว่าค่ะ ใครก็พอว่าให้เขี้ยวหมากเนาะเรื่อง
ครับปู่
ยังเดี๋ยวความรอไว้หลายตื่นนะ
<chuckles>
เนาะ
ครับ
มาครัวเท่าจะไม่เขี้ยวหมากเขี้ยวปากคือแดงว่า อ่ะไม่เป็นไร พ่อเขี้ยวทิพย์ก็ได้หรอก
หือ
มาอืมเนาะ
อันใดก็ปู่
เขียวชิ
เขี้ยวทิพย์มาอืม
เต้ว่าเขี้ยวสิบ <laughs>
เยี่ยมบ้าเขี้ยวยังก็เยี่ยม
เขี้ยวสิบครับ
เยี่ยม
ครับ
ฟังยังไปเรียกเป็นเบอร์มึงเรื่อง
<laughs> วาจาปู่ศักดิ์สิทธิ์เนาะปู่
บอกเก้าคลิปก็ว่าเข้าใจ
เข้าใจแล้วครับ เข้าใจอยู่ปู่
เรื่องเยี่ยมเนาะ
ครับ
เอาปูให้น้ำมนต์ได้ไหม
ผู้ใดเป็นยังอยู่บ้าง
คอเข็ดปู คอเข็ด
ข้อเครียดคือกับไปหาหมอเขาดึงหาข้อให้แล้วก็ดึง
หาหมอปูตาจ้ะ
หมอปูตาก็เป็น
มักคลินิกปู่ตาแล้ว
หมอที่ดึงคอ ให้คออิงนางแตงโมคืนเหมือนเดิมเลยอย่าให้คอยังก็เก้าด้วยบุญบารมีปูตาและปูชีพเขาเพียงเพียง เพียง คอเคล็ดก็ให้หาย ปวดอะไรก็ให้เข่า ปวดเข่าก็เดินได้ แขนขาหักก็ต่อได้ ลมหายใจที่จะสิ้นวายชีวาวาดก็ให้คืนมา ใครไม่ถูกหวยใครไม่เคยรวยเบอร์
<chuckles>
น้ำแร่ถึงมือ รับรองหมานแท้แน่นอน เค้กปูตาเรื่อง
ครับปู่
อันนี้คือเค้กปูตาเรื่องเรื่อง
ครับ
เรื่องขั้นว่าถึงน้ำได้ว่าขังเรื่อง
เป่าทางยิ้มก็ได้ปู่
เป่าทางนี้แล้วเด้อปู่กัน
เอาก็คือเรื่องจริงว่าเรื่องเอามาไปคู่เรื่อง
กินคือเก่า
ว่าเพี้ยนเพี้ยนเรื่อง
กินคือเก่าเหรอปู่
ว่าเรื่อง
ครับ
บอกว่าเนี่ยรอเรียกเขาจับพออื่น
<laughs>
น้ำได้เป็นพิษเรื่อง นี่แหละเขาว่า เขาจะว่าพ่ออวดอุตรินะยืม
ครับ
น้ำลายปู่ตาเป็นพิษนั่นครับก็งูพิษบ่บาด เรื่องนั้นกับพิษเนาะเรื่อง
ครับปู่
เข้าเรื่องดีกว่า ว่าจะให้มันเข้าเด้อเรื่องแกโม่เด้อเอาพ่อหาข้อให้เรา
ค่ะปูสาธุค่ะปู
หาข้อมาคู่ เข้าเนี่ย อากูคือหายเดี๋ยวว่า ผู้นึงเก็บผู้นึงเฮ็ดยืม มันมือก็คือเมืองไทยประเทศนอกก็ได้
หันได้อีหลีปู
นั่น
หันได้
คันได้อีหลีปู่
นั่นเห็นบ่เรื่องจะโมเข้าทันที โอ้ยอย่าว่าเรื่องบัดนี้เรื่อง
ครับ
ผู้ใดข้อง่างหามมาถึงมาเมื่อพ่อกระชินี้แล้วบัด
<laughs>
พอจะขังหาเรื่องพอมันไปแต่ย่านรู้ เขาจะหามกันคือมากคือมันเขาว่าไปโรงพยาบาลคือ
ผู้ใดป่วยมากต้องหักต้องคอไปคู่เนี่ย
บัดนี้กับบัดผู้ตายกับว่า
<laughs>
แต่นี่กับพ่อแห้งแล้วเรื่องพอ งานมาคู่ว่า จะปวดข้อห้างเรื่องบัดนี้ พ่อจะปล่อยไปตามลมแล้วลูกเด้อ ผู้ใดปวดกับลูกบ้านกับของนั่นละอธิษฐานเอาอย่าหามกันมากเถอะลูกมันมามือหมองนั่งแล้วมึง ไม่คู่จะยาพอนะเนาะเอาแค่นี้เนาะ
ครับปู่
อ้าวหามือโชคมือรับมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพหึงๆแล้วก็รวยเจริญเจริญนะเยี่ยม
สาธุครับ
สาธุ
19
สาธุสาธุปู่
สาธุครับ
อ้าวเจริญเจริญลูก
โอ้ยสวัสดีพ่อหาภาษาเลย
บายแม่ <coughs> นก สวัสดีครับ สวัสดี FC สายบุญทุกท่านครับแอดยิมแอดไดแอดแตงโมกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกท่านครับที่กดไลค์กดแชร์
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ
ครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องครับมือวันที่10ครับมีนาคมพศ2567ครับเมื่อวานนี้ครับกะบ่ได้ขึ้นฮอเนาะครับเนาะ แม่น2มื้อแล้วติแตงโมที่บ่ได้ขึ้นหอ
แม่นค่ะ
ครับ2มื้อเลี่ยงกันนะครับเนาะบ่ได้ขึ้นหอเพราะว่าวันที่9ครับก็นำต้นผ้าป่าไปวัดสาสนุบลวราราม ครับแล้วก็วันที่8นี่เนาะวันที่8นำต้นผ้าป่าไปวัดสาสนุบลวรารามแล้วก็ วันที่9ครับก็ไปทาง ครับ บ้านดงกอยบ้านดงย่างน้อยเนาะครับไปซอยปู่คำตาเพิ่นครับผมแล้วก็ มื้อนี้เป็นมื้อวันที่10ครับทั้งแอดยิมครับก็ได้จดรายชื่อของพ่อแม่พี่น้องหรือว่า FC ครับทุกๆท่านครับที่ฝากปัจจัยมาครับขึ้นถวายปู่ให้ครับโปรยท่านที่ฝากมาคุณยังนี่ครับนี่ คุณแม่ยังนี่ครับ อังเปาวะครับแอดยิมขอ ของไปส่งแล้วแน่เด้อ เหรียญโปรยท่านครับแอดยิมสิหาเบิ่งให้นะครับเด้อแอดยิมส่งผ้าไหมไปถวายปู่ได้รับของ ยังคะยังบ่เห็นนะครับเด้อส่งมาเมื่อใดครับผมส่งมาเมื่อใดผ้าไหมแม่นบ่ครับแอดยิมยังบ่เห็นครับเดี๋ยวจะเบิ่งครับ ครับจ่ายหน้าซองซื้อว่าจังไดครับส่งผ้าไหมมาครับผมแจ้งรายละเอียดมาพร้อมเด้อครับเด้อครับผมสวัสดีทุกผู้ทุกคนครับที่กดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามเข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่อง ครับผมมื้อวันที่10เนาะครับปู่บอกว่า ปู่ตอนนี้โอ้ยแขวพ่อก็บ่ดีแล้วยิ้มว่าซั่นเว้าก็ออกแขวโวแล้วว่าซั่นว่าแขวตะกอนตะเป็นน้อยเป็นหนุ่มก็มี แขวก็มีอยู่32เหลี่ยมแต่ตอนนี้ปู่เฒ่าแล้วเหลืออยู่19เหลี่ยมพะนะคำว่า19เฮาก็พิจารณาดีๆครับเนาะว่าจะเป็น9109หรือว่า19หรือว่า10นะครับเฮาก็พิจารณาดีสำหรับกับค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้ครับก็ไปจัดด่วนFC ท่านใดครับจะไปจองค่ากับข้าวกับน้ำมักเวลาใดขจัดเด้อครับเด้อ19 109 10 970 910 610ครับผมอันนี้แอดยิมก็จะไล่ตัวเลขก่อนครับ90 60 91 19 16ครับ60นะครับเนาะครับ FC แคปหน้าจอไว้เลยครับเด้อ แคปหน้าจอไว้ครับ ครับผม ครับแคปหน้าจอไว้ครับ ครับ ครับปู่บอกว่าจัดด่วนว่าซั่นแนวทางมื้อนี้เขียนยิ้มว่าซั่นว่ามี90 60 91แล้วก็61เนาะครับเนาะครับปู่บอกว่าพิเศษก็ได้ว่าซั่นนะว่าจะให้พิเศษซั่นนะก็พิจารณาเอาเนาะครับทุกคำบอกคำจาของปู่มีรางวัลแล้วก็มี FC เนาะครับครับคุณ อ่อนครับมาจองเป็นเจ้าภาพหมอลำครับหลังหวยออกเนาะครับเนาะหลังวันที่16ว่าซั่นว่าเก้า ปู่ตาให้ออกคนละ970 บาท เป๊ะเลยว่าซั่นว่าครับค่าหมอลำเนาะครับเนาะครับมื้อนี้ปู่ให้3ตัวตรงๆเทิง3ตัวบน2ตัวล่างครับแล้วก็ปู่ให้แอดยิ้มเนาะครับปู่ให้แอดยิ้มปู่ก็ถามว่าขันเบิดละบ่ว่าซั่นเบิดละบ่ทางนี้ว่าซั่นว่าแอดยิ้มก็บางเทื่อก็เบลออยู่นะครับเนาะครับเพราะว่าคันได้แต่งขันคารวะปู่ครับปู่ได้บอกให้แอดยิ้ม 90ครับแต่ว่าปู่ผัดสันน้ำบักพร้าวปู่ผัดสัน ปู่บอก90เนาะครับเนาะปู่บอก90แอดยิ้มเขาได้เขียน910ลงครับ ปู่ได้บอกว่า910น่ะเยี่ยมว่าซั่นว่าครับผมแล้วก็ปู่บอกว่าพอปู่กินน้ำบักพร้าว6ยิ้มเขียน90ก็กินน้ำบักพร้าว6ก็เป็น60เนาะแตงโมเนาะ ครับว่าจะเป็น610 910ครับปู่ก็เคยให้ไว้ที่แตงโมครับสำหรับวันที่16มีนาคมพ.ศ.
ค่ะยิ้มยิ้มยิ้มสงสัยมันว่าให้พ่อทำเท่าใดก็600
2567 ครับผม 69 บาทครับ
หึ
ปู่ตาถามปู่ชีพขาวครับปู่ชีพขาวกระซิบปู่ตาบอก
ค่ะ
69
69ค่ะที่ว่าให้ที่ว่า960มันเป็นตัวนี้แล้วยิ้มไปตรงกับเลขปู่ชีปะขาวค่ะ
ครับ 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 ครับแล้วก็ให้มัดจำ19 บาทโอ้17 บาท
ค่ะค่ะนี่ค่ะ
ครับให้พ่อหำมัดจำ17 บาท
ค่ะปู่อยากกินเนื้ออหย่างนี้
ครับแต่ว่าปู่ตาถามปู่ชีพขาวปู่ชีพขาวกระซิบมา
ค่ะ
บอก69นะครับเนาะ
ค่ะ 69 เนาะค่ะ
ครับ คันสิเป็นเจ้าภาพหมอลำพอสิให้ใจบ่ว่าซั่นว่า
ค่ะ
พ่อหำก็ว่าใจเนาะครับพ่อหำว่าวิดีโอคอลมาครับผมเลยให้พ่อหำ69
ค่ะ
บาทเฮาก็กันไว้แม่นบ่แตงโม
ค่ะ
ครับอันใดก็บ่แน่บ่นอนเพราะว่าปู่ตากระถามปู่ชีพขาวเนาะครับเนาะครับทุกคำบอกคำจาของปู่มีรางวัลแล้วก็มีช็อตเด็ดอีกที่แตงโม ก่อนปู่สิลงแม่นบ่แอดยิ้มที่แรกก็ปิดกล้องแล้วเด้
ค่ะปู่
ปู่บอกว่าจัดด่วนยิ้มด่วนยิ้มท่านว่า
ค่ะ ค่ะปู่กระซิบแอดยิ้ม19เด้อค่ะ
19 ครับ19แต่ว่าตั้งแต่90แล้วครับ
ค่ะ
อันของวันที่16ถึง19ถึง90แล้วครับมันก็เอาเป็นค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้นำก็ได้ของวันที่
ค่ะค่ะ
16นำก็ได้
ค่ะ
ครับผม
ได้เบิดแล้วค่ะ
ครับเพราะว่าทางช่องกับแม่ครู่เนาะครับก็อยากให้ FC ทั่วโลกทั่วประเทศที่ร่วมบุญมาครับให้ได้โชคได้มานำกันเนาะแตงโมเนาะ
ค่ะ
ครับเพราะว่า แม่ครู่พระสางมานี่ก็หลายวัดหลายว่าแล้วก็หลายปีแล้ว6-7 ปีแล้วครับที่พาลูกศิษย์ลูกหาทั่วโลกทั่วประเทศได้เฮ็ดได้สร้างครับก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC บ่ว่าจะเป็นช่องแอดไอแอดยิ้มแอดแตงโมเนาะครับเนาะถ้าว่าทั้งแอดลงคลิปได้ไปครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คือเก่าคือเมื่อวานนี้ครับมันบางเทื่อบ่มีสัญญาเอาบ่มีนะไหมครับบ่มีเสียงบ่แม่นว่าบ่ต้องบ่ไอ้นั่นบ่ว่ามันแบบว่าเป็นนำสัญญาณนี่ครับแอดต้องปิดเสียง ครับเพราะว่า
ค่ะเพราะว่า
คืออาจารย์สาธิตจังซี่เพิ่นร้องเพลงครับมันก็เป็นเพลงลิขสิทธิ์ต้องปิดเสียงไว้
ค่ะ
ครับหรือว่านักร้องคือต่อยคือหยังร้องจังซี่มันก็เป็นเพลงนะมันก็ต้องปิดเสียงไว้จังซั่นนะครับ
ค่ะ
เพลงใดเพลงแม่ครูแอดคอยเปิด
ค่ะที่เปิดได้ก็คือมีแต่เพลงแม่ครูเนาะค่ะ
ครับคือมีแต่เพลงแม่ครูเนาะครับเนาะ
เพราะว่าแม่ครูลิขสิทธิ์เองค่ะ
ก็ ครับช่องแตงโมคือกันช่องไอคือกันครับคันมันเป็นคือกันก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆครับก็อดสาเบิ่งเอาเบิ่งรูปเอาครับ ครับตัวเลขที่ปู่ประทานโชคให้แม่ครูปู่ตาประกาศความที่แตงโมเรื่องมัน คือ970แล้วก็17 19 9 ครับอยู่เทิงเวทีหมอลำนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะก็อย่าลืมที่ปู่ยกมือเด้อค่ะ
ครับผม ครับยิบเมื่อมีหมอลำมานี่บ่มือกวางยาวเนาะครับยิ้มว่ามันหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
10แหละครับ
ค่ะ 10แล้วก็05ค่ะ
ครับผม ครับประมาณนั้นเนาะครับเนาะครับก็คอยสุกๆมันๆลำๆได้ด้วยแตงโมมียังย้ำอยู่บ่ครับ
บ่ค่ะมีตั้งแต่จะย้ำแต่ว่าค่ะปู่ก็
19ด่วน
19ด่วนแล้วก็มีอีกอยู่ได้เยี่ยม
เห็นได้ครับ
ค่ะที่ว่า ค่ะ เพราะว่าปู่บอกว่าปกติแล้วฟันปู่มีอยู่32ค่ะแก่มาก็เหลืออยู่19ค่ะก็เติมปู่ให้เติมน้ำมันเนาะค่ะปกติ90ค่ะ
ครับ ครับ ครับให้ไปกลับ
ค่ะไปกลับปกติ90ค่ะ
ก ไปกลับ60แล้วครับ
ค่ะแล้วก็อย่าลืมเนาะค่ะพิเศษค่ะ
ครับผม ครับแล้วก็ไอ้น้ำมัน91 19นะ91ครับไปกลับพร้อมก็
ค่ะ
9161ครับผม
ค่ะ
สำหรับมื้อนี้เนาะครับหรือว่าวันที่16พร้อม
ค่ะ
ครับก็ให้โชคๆมันๆนำกันเบิดทุกคู่ทุกคนนะครับเด้อครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องกราบขอสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะโชคหมานร่ำรวยค่ะสวัสดีค่ะ
FC
อาทิตย์กับคนติดตาม